ZPK THAILAND
เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ว1 ว16ครับ
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มี ให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ZPK THAILAND ทราบ ZPK THAILAND
จุดหมาย
ZPK 3663ที่ปรึกษา
จงมั่นใจ
ศูนย์ ZPK THAILAND นะครับ พร้อมด้วย
นั้นถูกแล้ว
ZPK 2848 ZPK 2997
คนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
และ ZPK 3120
เท่านั้นผู้ชนะ
แจ้งมาหนึ่งอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี